เป็นจุดสุดท้ายที่สวัสดี
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับพบกับผมอีกครั้งครับกับช่องชองยักษ์เล็กสัพเพ
และ ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ที่มีบุญและ
เหระนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะได้พา
ผ้าแดง
นะครับเพื่อนๆพี่ๆครับมาชมภาพบรรยากาศของภายในสังฆสถานลานผ้าแดงครับ
ตลอดถึงคำขอพร ที่ท่านทั้งหลาย ได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆที่เดินเข้าไปด้านในสังฆสถาน
ใน เช้าของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 ครับซึ่งขณะนี้ก็เวลา
ลานผ้าแดง โปรดประกอบ ความ
ตี 5เศษๆนิดๆนะครับก็ใกล้จะสว่างแล้ว ครับนี่คือ
สามารถแลกเปลี่ยนได้ในจุดบริการ
ภาพบรรยากาศ ภายใน สังฆสถานลานผ้าแดงครับ
กองบุญที่สองนี้
ก็จะ
สาธุชนท่านใด
มีบรรดาท่านสาธุชนนั้น
ได้ที่จะเสริมกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคล
มาอนุโมทนาบุญกัน ครับและนี่ก็คือชาว ต่างชาตินะครับที่มี ความศรัทธานะครับก็ได้ขึ้นมาทัศนศึกษานะครับแล้วก็พอดีมาคุ้นเคยกับทางเจ้าหน้าที่พนักงานของเราก็เลยลองทดสอบให้
ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลายซึ่งเป็น
นั่ง นะครับ จำหน่ายดูนะครับว่าจะมีความสามารถหรือเปล่า
ของ
นะครับ
ผ้าแดง และขออนุโมทนาด้วยความภาคภูมิใจ ความดีใจให้แก่พวกเรา ซึ่งสุดท้ายจะขอเชิญ ผู้ต่อบุญบรรยากาศ เมื่อเป็น สารต่อไปกัน สองแรก สาธุชน
ทำบุญฝั่งนี้ค่ะทำบุญฝั่งนี้ค่ะ สาวมานี่มานี่
ได้ไปขอพรจากจุดต่างๆเดินเข้าไปด้านใน ลานผ้าแดง โปรด หรือกับ
ขอพรใช่ไหม
ขอพรให้เจ๊กอุ่นเจ๊กอุ่น
ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็น พิธี ของการรื้อถอนผ้าแดงนะครับซึ่งก็เป็นพิธีที่ กราบขอขมาต่อทวยเทพเทวานะครับ ในการขออนุญาตรื้อถอนผ้าแดงที่บรรดาท่านสาธุชนได้ น้อมนำมา
เสริมกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคลกับตัวเอง
อธิษฐานแล้วก็ฝากผูกเอาไว้นะครับนี่คือ
ให้สาธุชน
เจ้าหน้าที่นะครับเขากำลัง
เข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่าน
ตัดผ้าแดงลงนะครับ
ด้วยปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลัง
เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้บรรดาท่านสาธุชนนั้น ได้ขึ้นมา
กองบุญที่สาม
อธิษฐานแล้วก็ฝากผูกไว้ณจุดนี้ครับ
ก่อนกลับลงเขา สาธุชนท่านใดให้ประสงค์จะต่อบุญ
ครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ซึ่งท่านพระอาจารย์ ท่าน ก็ได้นำพาคณะสงฆ์นะครับ ได้ ลงสวดพระปาติโมกข์นะครับ หลังเสร็จกิจกรรมจากสวดพระปาติโมกข์แล้วนะครับ พระคุณเจ้าก็ได้ เดิน ลงมาทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ได้เวียนเทียนนะครับลอด ใต้บาตรพระอานนท์ซึ่งก็มีบรรดาท่านสาธุชน พอสมควรนะครับที่ได้มา ร่วมกิจกรรม ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนานะครับ คือวัน มาฆบูชานี่ครับ
สันติติโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังสัทธาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิปะระณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อันธมยังอุทิศนามกาทายโยปนามาเส อิมินาปุญญากาเมนะอุปัชฌายาปุรุตาราอาจาริโยปการาจามาตาปิตาจยาสตาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจารามามาราชอินทาจโลกปาราชเทวตายโมมิตามนุสาจามาตตาเวริกาปิจาตเพสัตตาสุขีโหตุปุญญาโนนาโตวารุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ ลาวันตุ สัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ครับผมได้กลับออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ธรรมสถานลานพระอินทร์นะครับเพื่อที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศของยามค่ำคืนในวันมาฆบูชานะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่ง ทางวัดได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานชั่วคราวนะครับ
เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งครับ
ส่วนที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ก็เป็นแผ่นทองนะครับที่บรรดาท่านสาธุชนได้
ขาว แต่เก้าขั้นขวามือสารสีเขียวครับขอบุตรขอธิดาขอภรรยาสามีขอสุขภาพร่างกายพวงมาลัยกันก่อนได้เลยครับ
มีความศรัทธาเขียนชื่อเขียนนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ฝากผมไว้ในสถานที่นี้แล้วก็แผ่นทองนี้ก็จะ
พวงมาลัยครับหยิบใช้ได้เลยครับ จะร่วมทำบุญก็หยอดใส่ตู้ตามกำลังศรัทธา
นำไปหลอมเป็นองค์พระด้วย นะครับ
ขวามือรับพวงมาลัยครับเข้ากับสักการะพระบรมสารีริกธาตุเสริมบุญเสริมบารมี ระหว่างกราบไหว้ก็ตั้งจิตตั้งใจให้ดีครับนอบน้อมครับ ทำจิตใจของเราให้สงบ
ส่วนนี้ก็คือ
กราบสักการะนะครับผ่านคำบูชาตามป้าย
ด้านบนนะครับลาน
แล้วว่าพวงมาลัยไว้ที่เรา
พระอินทร์นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีตำหนักท้าวเทพอยู่ตรงนี้ด้วยกัน3พระองค์นะคือท้าวสกะเทวราชซึ่งมีตำหนักเป็นศาลสีขาวนะครับส่วนพระอินทร์นั้นก็จะมีตำหนักเป็นศาลสีเขียวส่วนทางด้านบนด้านในนู้นก็จะเป็น ตำหนักของท้าวเทพมหาพรหมนะครับ
เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ตั้งจิตตั้งใจดีครับ
ซึ่งเงียบเหงาสักนิดหนึ่งนะครับ
เรา
โดยเฉพาะด้านตรงนี้นะครับที่พระคุณเจ้าได้ประพรมมนต์
ขอการงานการเงินการศึกษา
ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันมาฆบูชาก็ตามนะครับ
ขายเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งครับ
แต่ส่วนมากแล้ว
สารสีเขียวครับขอบุตรขอธิดาขอภรรยาสามีขอสุขภาพ
สาธุชนก็จะอยู่กันที่ พุทธสถาน ลานรอยพระพุทธบาทนะครับไปทำสามีกิจกรรมที่นั่นก็คือไปเวียนเทียน นะครับกันที่นั่น ดังนั้นสาธุชนที่จะขึ้นมาสู่ยังธรรมสถาน
สำหรับท่านที่กราบไหว้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ลานพระอินทร์แห่งนี้นะครับก็
ขวามือครับบันไดเก้าขั้นครับขึ้นไปด้านบนครับไปขอพรณจุดสูงสุดครับ
มีส่วนน้อยนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ
สารสีขาวขอการงานการเงินการศึกษา
ของวันมาฆบูชานะครับ ที่ธรรมสถานลานพระอินทร์
รับพวงมาลัยนะครับเข้าไปเป็นเครื่องสักการะกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีให้แก่ตัวเราเองกันก่อนก่อนที่ขึ้นไปขอพรณจุดสูงสุดด้านบนครับบันไดเก้าขั้นขวามือ
ในส่วนนี้นะครับเราเรียกว่า ถ้ำแก้วสารพัดนึกนะครับแล้วก็ มี องค์ท้าวพระพิฆเนศประจำอยู่ณจุดนี้ด้วย นะครับ มันก็เป็นร้านขายมาม่าครับขายดีมากๆทั้งขายน้ำด้วยมาม่าด้วยแล้วก็กาแฟด้วย นี่คือภาพพระวชิรกิจจากรนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีประธานจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทครับ นี่คือ องค์พระพิฆเนศครับ หินที่อยู่ทางด้านซ้ายมือมีลักษณะคล้ายงวงช้างและมีงวงช้าง และส่วนตรงนี้ครับก็คือ เรียกว่าแก้วสารพัดนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับลูกนิมิตที่กระผูกพัทธสีมาตามวัดต่างๆแต่ว่าลูกใหญ่มากเลยครับตรงนี้ อดีตนั้น จุดนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นทางผ่านไปแล้ว เดินลงมาตรงนี้นะครับก็จะผ่าน นะครับองค์ ปู่ ท้าวพญามือเหล็กมือไฟนะครับ เป็นศาล เจ้าพ่อพญามือเหล็กมือไฟตรงนี้นะครับแล้วก็ทางด้านหน้านี้ก็จะเป็น ร้านน้ำมันนะครับ ร้านน้ำมันว่านนะครับ ของทางวัด ทุ่งใต้อินหรือว่าของ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรกิจจากรนั่นเองนะครับ ต้นตำรับ ในเรื่องของสมุนไพรไทยนะครับก็คือน้ำมันว่านแล้วก็ น้ำมันหม่องนะครับ ภาพบรรยากาศ ของศาลเจ้าพ่อพญามือเหล็กมือไฟนะครับทางด้านหน้า